สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการเกาะติดเลือกตั้ง หกเก้า และออกเสียงประชามติ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งนะคะ ซึ่งผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมไปถึงเรื่องของการออกเสียงประชามติ ซึ่งมีคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะจากทางบ้านถามมากันเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆ วันนี้เราจะมาเคลียร์แบบชัดๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมาถามผู้รู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ฮอตที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราในช่วงนี้นะคะ ทุกคนต้องการพบตัวนะคะ นั่นก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ท่านนวัฒน์บุญศรีนะคะ หรือว่าผอ.นวัฒน์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับสวัสดีน้องอแอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ
ค่ะ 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 ที่บอกว่าฮอตเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้นะคะทุกหน่วยงานทุกสำนักเนาะต้องแบบอยากที่จะได้ท่านผอ.ไปร่วมรายการนะคะหรือว่าไปร่วมพูดคุยเพื่อที่จะให้ความรู้
<laughs> ครับผม ครับ
กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง หกเก้านี้แล้วก็การออกเสียงประชามตินะคะ
ครับผม
วันนี้รายการของเราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงหลักๆนะคะ ช่วงแรกเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลือกตั้งสสกันก่อน
ครับ
นะคะเพื่อไม่ให้สับสนนะคะ ส่วนในช่วงที่สองค่ะก็จะเป็นเรื่องของการออกเสียงประชามตินะคะ จะได้ทำความเข้าใจกัน เพื่อที่ว่าในวันเลือกตั้งจริง วันออกเสียงประชามติจริงเนี่ยทุกคนจะได้ทำได้อย่างถูกต้องนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะท่านผอ.เราไปเริ่มกันที่ คำถามแรกนะคะความสำคัญกันก่อน
ครับ
ความสำคัญของการเลือกตั้งสสทำไมเราถึงต้องมีการเลือกตั้งสสค่ะ
อ่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสวทครับกาฬสินธุ์นะครับที่ให้โอกาสทางสำนักงานกกตจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ได้นำเผยแพร่ข้อมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประเด็นคำถามแรกนะครับที่บอกว่าความสำคัญของการเลือกตั้งสสนะครับแน่นอนครับสสที่เราจะเลือกเข้าไปเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นตัวแทน
ค่ะ
ตัวแทนของพี่น้องประชาชนคือโดยโดยหลักแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไป นั่งในสภาได้ทั้ง
อืม
เจ็ดสิบล้านคน
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องมีกลไกกลไกที่ทำยังไงจะเลือกตัวแทนเข้าไปนะครับฉะนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการเลือกตั้งนะครับซึ่งเลือกตั้ง ซึ่งเราก็ได้ตัวแทนเข้าไปเพื่อเพื่ออะไรครับนะเพื่อตัวแทนเนี้ยก็จะทำหน้าที่คำว่าตัวแทนก็คือหลักๆก็คือไปทำหน้าที่แทนตัวการ
ค่ะ อ่า
ตัวการของเราคือก็คือประชาชนประชาชนเขาต้องการอะไร
ค่ะ อืม
นะครับต้องการอะไรต้องการอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจดีนั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้ตัวแทนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปทำหน้าที่แทนของพี่น้องประชาชนนั่นคือการเลือกตั้งสสเป็นการ
อืม ค่ะ
เลือกตัวแทนเข้าไปเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอำนาจหน้าที่อ่าต่อเลยนะ
ที่ ค่ะอ่าอำนาจหน้าที่ใช่ค่ะสสต้องทำอะไรบ้างค่ะ
อำนาจหน้าที่นะครับแน่นอนเมื่อเมื่อเราเลือกเข้าไปแล้วแล้วสสเนี่ยนะครับไปทำหน้าที่อะไรนะครับ
อืม ค่ะ
หลักเลยนะครับ ก็ต้องไปออกกฎกติกา คือสังคมประเทศไทยสังคมใหญ่ใช่ไหมครับสังคมใหญ่เราจะอยู่ร่วมกันเนี่ยต่างคนต่างพันพ่อพันแม่มีความคิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนี่มันต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกติกา
ค่ะ
ฉะนั้นใครล่ะที่จะมาออกกฎเกณฑ์กติกาก็คือตัวแทนของคนแต่ละภูมิภาคแต่ละเผ่าแต่ละพันธุ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มาตกลงกันที่เราจะออกกฎกติกากันยังไงดูง่ายๆเอาง่ายๆที่เราจะได้เห็นภาพง่ายๆเช่น
ค่ะ
เวลาเราขับรถเนี่ย เฮ้ยเราต้องอดออกกฎยังไงเฮ้ยต้อง
อืมค่ะ
ขับเลนเลนซ้ายใช่ไหมนี่ไงนี่กฎกติกาให้มาอยู่ร่วมกันไม่ใช่ว่าไม่มีกฎกติกาบางทีก็คนขับเลนซ้ายเลนขวามันก็ชนกัน
อา อืม ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ออกกฎต่อไปว่าแล้วถ้า ไม่ปฏิบัติตามกฎเราทำไงก็ต้องมีบทลงโทษเห็นไหมมีค่าปรับนะครับหรือถ้าฝ่าฝืนถึงประมาทขับรถประมาทชนคนอื่นทรัพย์สินเสียหายอันตรายถึงชีวิตมันก็ต้องมีบทลงโทษหนักขึ้นนี่คือกติกาที่เราสร้างมานะครับก็คือตัวแทนของเรานั่นแหละไปสร้างไปตลอดจนเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับเราก็ต้องไปออกกติกาเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราเราทำยังไงเราถึงจะมี
ค่ะ
มีเงินมีทุนมามาพัฒนาประเทศก็ต้องไปออกกฎกติกาเก็บภาษี
ค่ะ
เก็บภาษีจากใครจากเจ้าของประเทศก็คือพี่น้องประชาชน
อืมค่ะ
ใครใช้จ่ายไปเท่านี้อ่าก็เอามาเป็นกองกลางถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเอามากองไว้เป็นกองกลางมันก็คือภาษี
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นภาษีที่เราเอามาเก็บรวบรวมกันไปออกกฎกติกาอ่าไม่เกินร้อยละสิบหรือร้อยละเจ็ดก็สุดแท้แต่ภาษีมันก็มีหลายอย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยรถยนต์อาจจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าไปออกกฎกติกาเพื่อมาบังคับใช้ใช้ตัวเราเองก็คือใช้กับพี่น้องประชาชนทีนี้พอออกกฎกติกาแล้วยังไงต่อครับอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พอได้เงินมาอย่างเงี้ยพอได้เงินมาจากพี่น้องประชาชนมาเขาเรียกว่าเป็นกองกลางไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ต้องมีเขาเรียกว่า ต้องมีคนเอาเงินนี้ไปบริหาร
อา
คนที่จะทำหน้าที่ฝ่ายบริหารก็คือเขาเรียกว่ารัฐบาล
อืม
รัฐบาลรัฐบาลฉะนั้นสสเนี่ย
ค่ะ
นะครับนอกจากจะไปเลือก คนที่จะมาเป็น นายกรัฐมนตรีนะครับหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีฝ่ายที่เป็นรัฐบาล เมื่อสสต้องมีหน้าที่อนุมัติ งบประมาณ
อา ค่ะ
คือภาษีที่เราเก็บได้จากพี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็จะมาทำหน้าที่อนุมัติเฮ้ย รัฐบาลทำโครงการมาที่ทำแผนงานมาสินะครับเช่นถนนเส้นนี้
ค่ะ อืม
กาฬสินธุ์เนี่ยมันไม่ดีเอาไปกี่สิบล้าน
อืม ค่ะ
โรงเรียนนี้ของกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยยังขาดอาคารเรียนยังขาดโรงอาหารก็เอาไปเสนอเสนอสภามาก็คือเสนอสสมานะครับสสก็จะมาพิจารณาอนุมัติงบประมาณใช่ไหมฮะอนุมัติอันไหนที่
ค่ะ อา
อยู่ในพี่น้องประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีสุขนั่นแหละฮะเป็นการอนุมัติงบประมาณทีนี้พออนุมัติแล้ว
ค่ะ อืม
ใครใครจะต้องนำงบประมาณนี้ไปไปลงสู่พื้นที่ก็คือรัฐบาล อ่ารัฐบาลซึ่งก็มาจากสสนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
นะครับสส รัฐบาลก็จะไปทำหน้าที่เอาเงินที่ที่สภาผู้แทนราษฎรหรือสสของเราเนี่ย
ค่ะ
ไปดำเนินการให้เป็นไปตามโครงการที่เสนออนุมัติสภามา
อืม
พอเสนอไปปุ๊บผ่านกลไกใครแล้วแล้วรัฐบาลสสมีไม่กี่คนแล้วจะไปทำได้เหรอ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านข้าราชการประจำอ่าเงินทุกบาทที่อนุมัติไปก็จะผ่านนโยบายของรัฐบาลแล้วก็นำไปสู่ข้าราชการประจำก็นำไปปฏิบัตินำไปปฏิบัติทีนี้ระหว่างเอาเงินไปปฏิบัติให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขนี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็สสก็ยังมีหน้าที่อีกนะอนุมัติงบประมาณแล้วไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วเสร็จก็คือต้องตรวจสอบ
ค่ะ ตรวจสอบด้วย
ใช่ตรวจสอบว่าอ้าวงบประมาณที่ให้ไปนี่ฝ่ายบริหาร
ค่ะ อืม
เอาไปจัดสรรตามโครงการที่อนุมัติที่สสอนุมัติไหม
ค่ะ
อันต่อมาแล้วผู้ปฏิบัติก็คือข้าราชการประจำเนี่ยเอาไปใช้ถูกต้องไหม
อือฮึ
มีการทำในทางทุจริตไหม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สสก็ต้องตรวจสอบผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎร
อ๋อ
อ่าอ่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็มีการตรวจสอบทางฝ่ายบริหารมีการ
ค่ะ
อธิบายนะครับไม่ไว้วางใจอะไรทุกอย่างเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสสนะครับนี่คือการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
อืม อืม ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนะครับสสเนี่ยนะครับก็ต้อง สลับรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนว่าเฮ้ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอะไรนะครับเวลาสสท่านลงพื้นที่พี่น้องประชาชนก็มาแจ้งข้อมูลนะครับนี่แหละตัวแทนเราก็จะเอาข้อมูลนี้นำไปสู่การแก้ไขปัญหานี่
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแล้วนะหน้าที่สสนี่มันใหญ่มากนะ
อืมใช่ค่ะ
นี่คือนี่เขาเรียกว่าตัวแทน
ตัวแทนของพี่น้องประชาชน
แล้วแล้วสิ่งที่ทำเนี่ยทำเพื่ออะไร ก็ทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวการ
อืม
ตัวการคือใครครับเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ก็คือ ก็คือเราพี่น้องอ่าประชาชน
ใช่พี่น้องประชาชนนั่นท่านท่านจะก็เห็นว่า
ใช่ไหมคะ อืม
พี่การเลือกตั้งสสเนี่ยสำคัญยังไงท่านจะเห็นแล้วว่าโอ้แค่เราพูดแค่นี้นะ
อืม ใช่ค่ะ
แค่เห็นภาพนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้ยิ่งใหญ่มากนั่นคือ
ดูยิ่งใหญ่มากบอก ค่ะ
อ่าความสำคัญของสสและก็หน้าที่นะครับหลักๆครับ
อืม ค่ะ อืม ทีนี้จำนวนของสสล่ะค่ะ เราต้องมีสสกันกี่คนถึงจะเขาเรียกว่าเพียงพอล่ะคะต่อการต่อความต้องการในการที่จะมาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
อ๋อ ครับ